สี่ทุ่มสี่สิบขึ้นไลฟ์ในเอ่อไอจีนะคะใครจะเข้าทักมาเลย หนูมากับทรงผมนี้มันก็แบ๊วดีนะแต่ในกล้องมันดูแก่แก่อะ ต้องทักไปในข้อความเลยใช่ไหมใช่ค่ะเดี๋ยวหนูขอเปิดไฟตรงนี้แป๊บนึง หนูมีความรู้สึกว่าหนูมืดๆอ่ะ หนูหายนี่หนูไม่เจอไอ้นี่หนูไปไหนวะ ขาตั้งกล้องหนูหายอันนึง หนูไม่รู้ว่าหนูไปวางไว้ไหนเพราะว่าหนูไปข้างนอกมา หนูไปพัทยามาแล้วหนูเอาไปด้วย แล้วตอนนี้หนูยังไม่ได้ขึ้นไลฟ์ในจีหลักเลยเพราะว่าหนูหาขาขาตั้งกล้องไม่เจอ หนูไม่รู้ว่าหายไปไหน อ่ะพี่ๆใครจะเข้าไอจีไลฟ์ทักมานะคะเพราะว่าเดี๋ยวคืนนี้มีไลฟ์ตอนสี่ทุ่มสี่สิบ แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะเดี๋ยวคุยด้วยแป๊บนึง ขอ เอาคนเข้าไอจีก่อน ขอขึ้นไลน์ในจีหลัก สัก สักแป๊บ
Head and Shoulders ใหม่ เธอเป็นรังแคเหรอ
ไม่มี
Head and Shoulders ใหม่ ช่วยกำจัดรังแคสูงถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์รังแคดูหายจริง ใช้ Head and Shoulders เป็นประจำ ไม่มีรังแค
เอ ไอ เอส ห้าจี ยกระดับคุณสู่มาตรฐานใหม่ เราปรับลดเพื่อ latency ที่ดี ให้คุณวินแบบลื่นๆในทุกเกม และเพิ่มความเร็วแรง boost ให้คุณเป็นที่หนึ่งในทุกการเข้าถึง เรารักษาความเสถียรให้ทุกไลฟ์ไม่มี delay มีแต่ดีจน love แหละ เราปกป้อง ให้คุณไม่ต้องเสียเวลากับมิจฉาชีพ และช่วยกันป้องกัน ให้คุณปลอดภัยจากสแปม เราอัปเดตข้อมูลแบบ Real Time ให้คุณมั่นใจในสัญญาณทุกที่ทุกเวลา
เราสร้างให้ล้ำเพื่อทำให้ชีวิตคุณง่าย มาตรฐานเครือข่ายอันดับหนึ่ง เอ ไอ เอส ห้าจี
หนูไม่มีขาตั้งกล้องอีกอัน หนูจะขึ้นไลฟ์ไงวะ ฮัลโหล อ่ะ จะไลฟ์สด ถ่ายทอดสด ไลฟ์ไอจี หนูขอ ทุกคนวันนี้หนูไม่ได้ไอเนี่ย หนูไม่มีไอเนี่ย you are cute my hair right ขอไอ้นี่แป๊บนึงนะ ขอ ของปักหมุด ทุกคนหนูมีไลฟ์ไอจี สี่ทุ่มสี่สิบ ทำไมพิมพ์แค่ สระไอออ่างก็ ขึ้นไอควายให้แล้ว ไอจีแม่งแบบ เอ้ยไม่ใช่ไอไอโฟนแม่งชอบเสนอคำ ใครจะพิมพ์ไม่ควายอ่ะไม่มีนะฮัลโหล sister คิดถึงเหมือนกันเธอเดี๋ยวเราขอปักหมุดก่อนแป๊บหนึ่ง เข้าใครพิมพ์จุดมาหนู เอ่อหนูบล็อกนะคะ เท่าเดิมครับผมเตงที่รักเบฟเบบี ขนาดแบบมีนมอ่ะยังโดนบูบูบี้ว่าเป็นกระเทยอ่ะ ชีวิตหนูแม่งโคตรแบบ ใช้ชีวิตยากที่เป็นเขาอย่าหาทำนะผมทรงเนี้ยไอ้เหี้ยแม่ง เหมือนอาจุม่า เออโน ไม่ใช่ ไม่ใช่เว็บ พนันนะคะ ส่งสลิป ในแชท งับขึ้นไลฟ์ ขึ้นไลฟ์สี่ทุ่ม สี่ทุ่ม สี่สิบอะ จูบุ ขี้เกียจแบบ อ่ะปักหมุดความคิดเห็นคือตอนนี้ เฮ้ยโซฟา baby don't send scheme here ใครจะเข้าไลฟ์คือทาง ไอ จี ได้เลยส่งสลิปในแชทอีกสี่สิบนาทีเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวจะขอเปลี่ยนชุดก่อนแล้วเฮ้ยหนู ไม่เงย อยากได้ค่ะตั้งกล้องทิ้งไอ้นี่ไปละทิ้งอะไรวะทิ้งที่ ทิ้งที่แบบที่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 ตั้งกล้องอะ งงว่าหนูเอาขาตั้งกล้องอันนั้นไปไว้ไหน งงแบบงงสุดๆงงแบบโอ้ my goodness อะ หัวนมออก แล้วคืออันนี้มันไม่แข็งแรงแล้วมันก็แบบมันก็ไม่สามารถรับน้ำหนัก ของโทรศัพท์เครื่องนี้ได้อุ๊ย ฟิลเตอร์ไม่ติดหน้าเวรกรรมแล้วคนเห็นหน้าสดเรา อ้าว สักครู่นะคะทักไปแล้วนะคะพี่ตั้ม โอเคแป๊บหนึ่ง อ่ะวิน อ่ะ คือคิดว่าอันนี้มันจะรับน้ำหนัก โทรศัพท์หนูได้ปะ คือสงสารอ่ะมันอันจิ๋วเดียวอ่ะ เฮ้ยมันตั้งได้ แต่ว่ามันแบบมัน มันเตี้ย เอาไปตั้งไกลๆ โอเคมันตั้งได้แหละแต่มันเตี้ยแล้วมันมองไม่เห็นคอมเมนต์ พี่เจมเห็นขาตั้งกล้องหนูปะ หนูว่าหนูน่าจะลืมไว้ที่พัทยาว่ะ อันละตั้งแปดร้อยกว่าบาทเลยนะอันนั้นนะ มันเตี้ยเกินไปอ่ะคือเราไม่สามารถเอาเครื่องนี้แบบมาตั้งอันนี้ได้ เราจะแก้ไขปัญหายังไงดีเราลืมขาตั้งกล้อง ไม่เห็นจ้า หนูทำขาตั้งกล้องหายอ่ะพี่เจมส์แล้วแม่งอันนี้มันคืออันเล็กจิ๋วเดียวแล้วมันตั้งแล้วมันเตี้ยมากเลยอ่ะ อ่ะทุกคน ใครจะเข้าไลฟ์หนูขึ้นไลฟ์สี่ทุ่มสี่สิบอีกสี่สิบนาที แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออย่าหาทำนะผมทรงเนี้ยเหมือนอาจุมม่าเหมือนป้า เหมือนป้าสุดๆ ทำไมหน้าหนูเป็นแบบนี้หรอ แมวตาย หน้าไม่จอยเลยอะตาก็บวมเป่งเลยดิ มาขึ้นไลฟ์แบบสภาพแบบ เฮ้ยนี่เรามีนมแล้วเราไม่ใช่กระเทยเธอจะมา ladyboy อะไรก่อน เธอบูบี้เราเหรอ นิสัยไม่ดีนิสัยไม่น่ารักนิสัยเสีย เราจะมา ladyboy อะไร แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือทำไมแอร์มัน ไม่เย็นเลยวะ ใครจะเข้าทางไอจี คือไลฟ์สี่ทุ่มสี่สิบเดี๋ยวอีกสี่สิบนาทีจะไปแล้วไม่คุยเยอะเพราะว่ามองไม่เห็น ขอดูนมหน่อยอ่ะ baby <laughs> เดี๋ยวไอจีหนูก็แบน <laughs> นี่กว่าหนูจะยื่นอุทธรณ์ได้หนูนั่งร้องไห้ไปสามวันขนาดตอนไปพัทยา หนูยังโศกเศร้าเสียใจเลยเพราะว่าหนูไม่รู้ว่าที่หนูยื่นอุทธรณ์ไปอ่ะมันจะได้หรือเปล่า โอเคมันก็ได้มันก็ยื่นอุทธรณ์ได้แล้ว เพื่อนเรา จะชวนไปดูหมอลำหรอข่าวมาก จะบอกว่าไปพัทยามาดำมากเพราะว่า ไปยืนตากแดดโอ๊ยไม่ชอบผมทรงนี้เลยว่ะ ผมทรงนี้มันดูแบบแก่มากเลยอะ แก่เกินวัย ทุกคน เดี๋ยวหนูจะ โอเค เดี๋ยวหนูส่งไอจีให้แป๊บหนึ่งนะ ลูกค้าเก่าของเรา ลูกค้าเดิมลูกค้าแบบลูกค้า พี่เจมส่งอะไรมา มัน มันเป็นสติกเกอร์ใช่ปะแต่มันขึ้นเป็นตัวหนังสืออ่ะ มัน มัน มันไม่ขึ้นเป็นสติกเกอร์อ่ะ โอเค เครื่องนี้ก็แบตหมด คือหมดทุกอัน คือหนูไม่เตรียมพร้อมอะไรในการขึ้นไลฟ์เลยสักนิดเดียวอ่ะ แม่เชื่อข่าวชื่ออะไร หนูชื่อ น้องมะม่วง จะเรียกน้องมะก็ได้ โอนแล้ว โอ้ยลูกค้าเก่าเรานี่ เดี๋ยวแป๊บนึงหนูเข้าไปตอบแชทก่อนเพราะว่า พี่สกายดูไลฟ์ไหมวันนี้ ฟังหัวใจมะม่วงได้ไหม เข้ามาฟังในไลฟ์ไอจี มีแบต iPad อยู่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวถ้าส่งไปให้พี่สาวก็ พี่สาวก็จะบอกว่า ชาร์จแบตหน่อยนะ ชื่อดั้งเดิมน้องมะม่วงสุกโอ้ อันนี้ดั้งเดิมเกินไป เออทุกคน for ไอ จี ที่หนูส่งให้นะคะ แล้วก็รอสี่ทุ่มสี่สิบคืออาจจะเลทบ้าง ช่างแม่มา หนูเลทตลอด หนูเลทตลอดชาติตลอดปีและตลอดไป เดี๋ยวส่งสลิปให้โอเคพลาดได้ไงล่ะครับเนี่ยหนูชอบมาก คือพี่เข้ามารอบที่แล้วครั้งแรกแล้วครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองพี่ก็เออมีซ้ำสองอ่ะคือหนูแม่งแบบโคตรปลื้มปริ่มโคตรภูมิใจโคตรปลื้มใจเพราะว่าอะไรเพราะการที่เขาจะมาดูเราเป็นครั้งที่สองแสดงว่าเราก็ต้องพอตัวคือตอนนี้หนูไม่ชินกับแป๊บหนึ่งนะหนูเอาเก้าอี้มาลองก่อนหนูรู้สึกว่ามันเตี้ยเกินไป มีใครจะสนับสนุนขาตั้งกล้อง วี เจ ผมถามว่าหัวใจมะม่วงอยู่ข้างซ้ายใช่ไหมครับ โอ้ อยู่ข้าง ข้าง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 หน้า ข้างหลังอยู่ข้างหลังไม่อยู่ข้างซ้ายไม่อยู่ข้างขวาอยู่ข้างหลัง หลังเขา อะไรอ่ะไม่รู้จะเล่นมุกอะไร เพอเจอไปเรื่อยไปกันใหญ่ อยู่ข้างขวาค่ะ หัวใจหนูอยู่ข้างขวา
ผมแห้งเสียนานสามปีฟื้นคืนได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ ใหม่แพนทีนทรีทเมนต์ผสานโมเลกุลโปรวิตามินนับล้านช่วยเชื่อมพันธะแกนผม
พี่หนูส่งอะไรมา
คืนที่ผมเสียนานสามปี ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้แพนทีน
อนาคตแบบนี้สร้างได้ด้วยอัลฟาสฟิงโกไมลินสมองไวได้มากกว่าที่แม่คิด เอส วัน Club
มะม่วงได้ยินเสียงยังไงครับ เออเออโอนแล้วพี่อ่านว่าอะไรอ่ะอ่านไม่ออกพี่หนึ่งเก้าเก้าพี่หนึ่งเก้าเก้าศูนย์หนึ่งเก้าเก้าอะไรก็แล้วแต่ส่งสลิปให้หนูในแชทนะ ถ้าสมมติว่าอุ๊ยไอจีหนูมัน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 อัปเดตแป๊บนึงเดี๋ยวหนูเข้าไปตอบ โอ้ this song cannot the pay หนูขี้เกียจไอเนี่ยหนูขี้เกียจลบเอ่อคนที่พิมพ์จุดๆในไอจีหลักอ่ะ ช่างมันเถอะเดี๋ยวมันก็มีคนทัก เข้ามาในไอจีหนูก็เลยแบบอืม ทรงผมวันนี้คือจะเป็นทรงผมโอ้อันนี้มันเยอะเกินไปฮัลโหล ไปเลยเราไม่บล็อกหรอกเพราะเราเสียดายยอดผู้ติดตาม เดี๋ยวเจอกัน ไส้โตเดี๋ยวเจอกันวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้เจอกันยาวๆสำหรับอาทิตย์นี้ เจอกันยาวๆสำหรับอาทิตย์นี้นะคะ ไอจีมันไม่ค่อยจะขึ้น ทุกคนอีกสามสิบนาที พี่ๆเขาก็ค่อนข้างที่จะสนใจโอนแล้วครับหนูตอบแล้วหนูตอบแล้วพี่ เออหนูให้แค่เลขพร้อมเพย์ไว้แต่ทุกคนก็สามารถแบบโอนนะ ไม่มีใครมาถามชื่อหนูเลยนะ พี่ติดตามหนูอ่ะพี่ติดตามไอจีที่หนูส่งให้นะคะแล้วก็รอ รอเอิ่ม เคยมาดูอยู่จะถามทำไมอ่ะ บางคนนี่ก็น่ารำคาญนะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นคนแก่ ทุกคน for ไอ จี ที่หนูส่งให้เราก็ไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องทักหนูซ้ำนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวข้อความมันจะ ทำให้หนูสับสน เดี๋ยวหนูจะ พลาดการที่เอาพวกพี่เข้า ไอ จี แอคล็อก คือไม่ต้องทักซ้ำอะหนูส่งให้ก็ไปพอๆแล้วก็รอสี่ทุ่มสี่สิบคือเลทแน่นอนไม่ต้องห่วง ไลฟ์หนูไม่เคยตรงเวลานะคะ ไลฟ์หนู late ตลอดปีตลอดชาติและตลอดไป ใครจะเข้าไอจีทักมา เฮ้ยไอ้บีโก้คนดูอย่างเยอะเลยแม่ง แต่พอขึ้นไลฟ์ในไอดีหลักแล้วแม่งแบบไม่มีคนดูอ่ะ ใครอยากดูตามไอจีเอ้ยในบีโก้มีใครเห็นไอจีหนูไหมคะ ในบีโก้มีใครเห็นไอจีหนูไหม แล้วก็ในไอจีหลักนี่คือค้างปะเนี่ยทำไมยอดคนดูไม่ขยับ ฮัลโหลสวัสดีทุกคน หนูจะไปขึ้นไลฟ์แล้วนะ ถ้าจะเข้าไลฟ์รบกวนพิมพ์คำว่าจะเข้าไลฟ์นะหรือไม่ก็โอนแล้วหรืออะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับไลฟ์ถ้าส่งสติกเกอร์มาหรือสวัสดีครับแค่นี้หนูหนูไม่ตอบนะคะ จริงๆ ไอ จี ประมาณไหนก็เห็นค่ะเห็น เห็นแน่นอน ทุกคนเสียตังค์มาดูอ่ะ หนูคงไม่มานั่งใส่เอ่อชุดแม่ชีทำวัดเย็นให้พวกพี่ดูหรอก จริงๆชุดหนูก็ออกจะแซ่บ ชุดหนูนี่ก็ออกจะแซ่บเกินเบอร์เกินต้านเออ นี่คิดอยู่เลยว่าจะใส่ตัวที่มันแหวกกลางดีไหม แต่มันสั้นเกิน แล้วก็มีจริงๆมีเยอะนะมีเยอะมากมีเยอะแบบดี หนูใส่ให้คนที่เขาเสียตังค์ดูเท่านั้นนะคะพี่ต่อให้พี่จะบอกว่าดีแต่ถ้าพี่ไม่ได้เข้ามาดูหนูพี่ก็ไม่ได้ดู ซึ่งชุดหนูมันมีเยอะมาก แต่หนูอะเก็บทุกครั้งที่หนูเก็บห้องอะหนูจะไม่ค่อยสนใจว่าหนูเอาไปยัดไว้ไหนหนูก็เลยหาไม่ค่อยเจอ อย่างชุดเนี้ยที่มันแหวกหน้าใช่ปะ มันมีอีกตัวหนึ่งอีกสองตัวที่เป็นสีขาวกับสีดำ ซึ่งหนูก็มีแต่หนูก็หาไม่เจอไม่รู้อยู่ไหนหนูก็ หนูก็หมดปัญญาหา แล้วชุดนี้ที่เพิ่งซื้อมาอ่ะ ปิดแค่ตรงนม มันเป็นลูกไม้ซึ่งมันเป็นลูกไม้แบบเป็นเหมือนแบบ เหมือน bodysuit แต่คือมันสั้นมากแล้วตรงข้างล่างมันก็แบบ มันแหวกอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ไม่ได้ปกปิดอะไรซึ่งหนูก็อืมคงไม่ใส่เพราะว่ามันโป๊เกินไป เนี่ย ซึ่งหนูก็มีเยอะ แต่หนูหาเจอแค่สีขาวสีดำสีแดงไม่รู้อยู่ไหนหมดอ่ะไป แล้วก็ จะมีแบบ อย่างเงี้ยที่หนูชอบแบบซื้อมาใส่ถ่ายรูปอ่ะหนูจะชอบซื้อชุดพวกนี้มาใส่ถ่ายรูปลงใน ไอ จี เพื่อที่หนูแบบหนูจะได้แบบมี ยอดฟอลเยอะๆเวลาขึ้นไลฟ์ใน ไอ จี อ่ะหนูจะได้แบบ หนูจะได้มีลูกค้าเข้าหนูเยอะๆใช่ปะ หนูก็จะมีชุดพวกนี้เยอะแยะมากมายไก่กองเต็มไปหมด ซึ่งจริงๆมันไม่สมควรที่จะเรียกว่าชุดสักเท่าไหร่อะมันก็ปิดแค่ตรงนม แค่นี้แล้วก็ What is that อ๋อโอเคอันนี้คือตรงนม มันก็ปิดแค่ตรงนมแค่นี้มันก็คือเหมือนบิกินี่อ่ะเข้าใจ feel ปะ get feel ปะเออแล้วอันนี้ก็คือแบบเป็นตัวข้างล่างอะแล้วก็ผูก เออหรือวันนี้เราจะใส่ตัวนี้ดี อันนี้มันก็คือบิกินี่เลยซึ่งมันก็คือบิกินี่โอ้ยแต่มัน เซ็กซี่เวอร์ อ่ะใครอยากดูทักมาใน ไอ จี เฮ้ยอยากใส่ตัวเนี้ยขอลองใส่ใน ไอ จี ได้ปะขอลองใส่เอ่อทับเสื้อแขนยาวได้ปะทุกคนไม่ต้องส่งของขวัญให้หนูในนี้นะคะเพราะว่าหนูถอดไม่ได้ หนูถอดไม่ได้ ถ้าพี่อยากดูพี่ก็โอนแล้วก็ส่งสลิปเข้ามาค่ะพี่พี่ไม่ต้องมาบอกให้หนูทำนู่นทำนี่ใน ไอ จี นะคะคือตรงตรงนี้อันนี้มันคือข้างหน้าหรือข้างหลังอ่ะมาลอง อ๋อมันผูก